สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับเรา ซี เค Black Heart และ Slayer Stitch นะคะ กับเกม The House สองนี่เองบ้านของไอ้สองนะ ตอนนี้เรามาทำอะไรกันที่บ้านหลังนี้อะ
วันนี้เราจะมาล่าท้าผีในเมื่อว่ามันจะใกล้วันฮาโลวีนแล้ว ไม่ใกล้หรอกอีกแค่สองสามวันก็ถึงแล้วแหละ
โอ้ต้อนรับวันฮาโลวีนกันเลยทีเดียว อ่ะเดี๋ยวเข้าไปเล่นกันเลย
เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า
ไปลุยกันเลยเผาบ้านมัน
เฮ้ย
อ้าว
เล่นเกมมันลุยอะไรแล้ว
นี่บ้านของไอ้สอง The House สอง
ไอ
ไอ้นี่
ไอหนึ่งไอสอง
ไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งเรายังไม่ได้เล่นหรือเปล่าหรือเราเล่นไปแล้ววะ
โอ้
ยังไม่ได้เล่น
ดูจากสภาพประตู
ป้า จะเข้าบ้านนะป้าเปิดได้หน่อย
ทำไมมันไม่ใส่กรอนวะมึงเอาไม้มาทับไว้อย่างนี้โจรแม่งก็เข้าบ้านหมด
มันเป็นในนี่ไงไม้แบบมีประสิทธิภาพมากอะแบบโจรถีบไม่พังอะไรอย่างงี้
โจร
แต่ก็ว่าโจรแบบถีบหน้าต่างก็พังนะ
โจร โจรอ่อนแอเหรอ
โจรแบบขาหักอะไรอย่างงี้
living room ห้องนั่งเล่น
กดอะไรอะ ให้กดกระดาษ ก็แบบ คนใช้ไม่น่าจะมาบ้านหลังนี้กูก็คิดผิดเหมือนกันที่มาบ้านหลังนี้
เฮ้ยมีรูปด้วยกดรูป
กดรูปอะ
อืมโอ้โหดูจากบ้านหลังนี้
อุ้ย ทำไมอะ เหมือนเอนตี้เคซี่ยังไงวะ
นะทำไมหน้าตาไม่ไว้ใจจังเลยคนกลางเนี่ยไม่รู้สึก
พี่ ไม่ไว้ใจคนกลาง
รู้สึกแปลกๆ
ผมไม่ไว้ใจทุกคนเหรอฮะ เปิดไฟเปิดไฟโอ้
นี่เปิดแล้วเหรอ
ไฟสว่างแบบออโรร่าพุ่งทะลุจอ
มันเบอร์ไป
โอ้ อะไร เปิดไฟ เปิดไฟย้ำย้ำ กดย้ำย้ำ ย้ำ ย้ำ เปิดกดอะไรวะกดย้ำเหรอ ย้ำฉันอยากจะย้ำอีกสักครั้งให้เธอฟังฉันอีกสักครั้งแค่อยากจะย้ำอยากจะย้ำจนเธอนั้นมั่นใจ
มันคนละย้ำกัน
อะไรอ คนละย้ำกันก็ไม่บอก ให้กด อะไร
เห็นไหม ย้ำมากเลยเป็นไงล่ะ
ย้ำ
ย้ำ
แบบย้ำเยอะแยะมากมายตะแปะไก่กอ
ย้ำมากเลย
อะไร
ย้ำมาก
ทำไมมันไฟมันสว่างอย่างงี้วะมึงใช้หลอดประหยัดไฟเบอร์ห้าไหมเนี่ย
เบอร์ โอ้ใช้เบอร์สี่เบอร์ห้า
เบอร์สอง
กด อะไรต่อวะปลั๊กไฟเหรอ
เมื่อกี้อะไรอะไฟดับอ่ะ
ไฟกระพริบ กดปลั๊กไฟ
โอ้โห เฮ้ยทำไมจอมันสั่นนะ
นั่นมันสั่นจอ
เอาล่ะ เฮ้ยกดอะไรอะ
กดปลั๊ก
ต้องกดอันนี้เหรอ
กดปลั๊ก
กดปลั๊กอ่ะปลั๊ก ปลั๊ก ปลั๊ก ปลั๊กเลย
What the fuck
อ้าวมันส่งไปรษณีย์กันทางนี้เหรอเนี่ย
เฮ้ยไป มันส่งยังไงวะมันเอามาจากกระเป๋าล้วงแล้วก็ปล่อยเหรอ
มัน แต่เขาว่ามันน่าจะส่งแบบทางอันนี้ปะป่องป่องไฟอะไรอย่างงี้
ปองควันปอง โอ้ยกด
แบบซันตาคลอสอะไรเงี้ย นี่มันฮาโลวีน
ไม่ใช่
นี่มันฮาโลวีน อะไร เขา มึงมาผิดเทศกาลปะวะ
เม Merry Christmas
ไม่ได้คริสต์มาสอะไรฮาโลวีนนะ เออมาเลยมึงให้กูไปได้ยังเนี่ยฮะ มึงให้กูอยู่ย้ำอะไรนักหนาย้ำอ๋อพอแล้วเหรอ
อย่าพอแล้ว อุ้ย
ลูก นี่ไงไม่ไว้ใจคนกลางไม่ไว้ใจทั้งสามคนอะแบบ
ลูก
Family you die อย่างเงี้ย
Family you dead เลยทีเดียว ชี้น็อต มึงรู้ได้ไงตอนนี้กูชี้น็อตอ่ะกู
ชี้น็อต ชี้นก
กูชี้คอมเนี่ยตอนนี้ชี้น็อต
ชี้นก
ชี้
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 ชี้ผีชี้ผี
ชี้หน้าดับ เอ้
ชี้ผาย
ย father you dead
นี่เรามาอยู่ที่
นี่
bathroom นะ
วอลเลย์บอล room
บาส
วอ
วอลเลย์บอล
วอล โอ้
แทบตายแล้ว
ย อย่าเพิ่งตายเลย มา
ไบเบิลแกเอาไบเบิลมาอ่านในห้องน้ำ
มีสุขีเหลือเกินนะมึงเนี่ย
นี่เขารักศาสนาไงแบบเออ
อ๋อ
คือท่องไปขี้ไปอะไรอย่างเงี้ย
แม่งจะเพลินใจไปไหนอะ อุ้ย
คือ กูเข้าห้องน้ำอยู่
ใครมาเคาะประตู
มีมารยาทมั้งเนี่ยฮะ
โอ้
อืมดู
เคาะประตู
หรือมีแต่พยาธิเลยก็ ตอนนี้กูมีแต่พยาธิในท้องอะกูขี้อยู่เพิ่ง
แหมเราไม่เห็นมันจะนั่งเลย ไม่เห็นตัวเลยด้วยเนี่ย อืม
อืมไม่เห็นตัว
อุ้ยด่านนี้อะไรเนี่ย
น้ำแม่งสะอาดมากเลย แบบ
แบบโหใสแบบ
สะอาดกว่าน้ำบ้านเราอะ
สะอาด
อะไรอะ กูไม่ให้มึงเข้าห้องน้ำมึงถึงแอบดูกูเลยเนี่ยฮะ
เขาอยากรู้ไงว่าเราทำอะไรอยู่
ไม่ต้องมาอยากรู้กูไม่อยากรู้กับมึง
เขามาเก็บพยาธิอ่ะ
เก็บพยาธิอะ บ้าหรือ เมื่อกี้กูเพิ่งชมไปนะว่าน้ำบ้านมันสะอาด ตอนนี้กูเปลี่ยนใจ
มาเป็นเมนเลย
คิดอะไรอ่ะ
เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ทำไมอ่ะ
บ้านเราจะใหญ่โตมึงซื้อปากกาเขียนสักแท่งมีปัญญาไหมเนี่ยฮะดูมันเอามาเอาเมนเขียน
นึก มันเป็นเทน
เป็นเทนเหรอเนี่ยเทนเหรอเนี่ย
เป็นรถไฟ เทนไง เฮ้ยมันเป็นสิบ เทน เทนเทนสิบ
อะไรวะ เทน
เทน โอ้พอเหอะมุกนี้กูว่าไม่ผ่าน
พอ มา ฉันไม่ไปต่อค่ะ ไม่เดี๋ยว
อืมฉันไม่ให้สามผ่านเลยอะ
สัก
เปิดไหม เปิดตัว ที
ไบเบิลอุ้ย
อืม อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
กูไม่ได้กด
แม่งมาเป็นขาเลย
ขาหมู
หายแล้วขาหมูอร่อย เนื้อหมูเนื้อหมู
เนื้อหมู
วัน
ยังจะมีอารมณ์มาเล่นเนื้ออีกนะ ยิงแม่ง
ตัวแม่งเลย
ไม่กดอะไรนักหนาวะ พอมึงใส่คอมึงอยู่ในนั้นมึงอยากอยู่อะไร
กดอะไรอ่ะ มึงจะคออะไรนักหนา
กูบอกว่ากูขี้อยู่ อะไรอ่ะ
โอ้ตีนมันเปิดเมนหรือว่ามันเอาขาไปจุ่มเมนเมื่อกี้
ขาพี่จุ๋มเมน ไม่มันมันมันทะลุออกมาจากกางเกงเพราะรถใส่ขาว
ดูดิ ลกบกกันเนี่ยเดี๋ยวส่งโซฟีไปให้รอแป๊บ
ไม่เอาโซฟีนะเขาจะเอาโรยเอะอะ
หาก่อน อืมหาเองแล้วกัน
ดูดิ
ว่า
มันมาเลยหาเองนี่ไง
แม่งมาเป็นตัวเลย
ถ้าเปิดไปเจออะไรบอก ไม่มีอะไร ไบเบิ้ล forgive me forgive me บ้านมึงไม่มีกิฟต์เหรอ
เอากี่ไปกู ชิบหายแล้วไง
ไอ้ยะ คิชาเฮ้ยเอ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 ้ยอะไรอ่ะ
What the fuck
มึงแบบ forgive me มึงมาหากิฟต์ถึงเนี่ย
มา
ตอนนี้
มามาแบบแตน
แอนแอนตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ bedroom ใช่ปะ
ฮะเบดรูมใช่
อืมห้องของพี่เบส
ห้องนอน เดี๋ยวพี่เบสเขาตื่นหรอก
<laughs> เอาเหรอ
พี่เบสเขานอนอยู่
แล้วใครมันเป็นเมนวะเนี่ย
แล้วเราเสียงดังด้วยนะ
ใครเป็นเมนใคร บ้านมึงนี่สกปรกมากเลย
บ้าน บ้านสกปรกโหเป็นกับเป็นเมนในที่นอนเลยเนี่ยคนบ้านนี้แม่งไม่มีตังค์ซื้อ
อืม ไม่เปิดเพลงฟังอยู่นะ
เออ เพลงมันไม่มัน
จะเอาเพลงมันๆเหรอ
อยากได้เพลงมันมัน
เพลงมันๆ ใช่ กีดขวางเส้นทางนั้น ที่เป็นทางให้เธอและฉันจะห่างไกล
นี่มันแล้วเนี่ย
มันไง ก็โปเตโต้ไม่มันเหรอ
น้ำมันมันฝรั่ง
ไม่ โอ้อ้าวคนละมันกันนะเราก็นึกว่ามันเดียวกัน
โหยเวลาแบบนี้จะมาร้องเพลง
อ้าวเหรอ
แล้วดูเพลงมัน เออช่างหัวมันเถอะอย่านะ
ก็ยัง <laughs>
<laughs> อย่า
ช่าง
ไม่เอาแล้ว
หัวมันอ่ะ
ช่างหัวมัน
ช่างหัวมันช่างหัวเผือกไม่ได้อะ
นี่ไงอีเด็กคนเนี้ยอีเด็กคนเนี้ยที่เจอก่อนหน้านี้ที่อยู่ในห้อง
อยู่ในห้องน้ำเหรอ
ไม่ที่อยู่ในห้องแรกเลยอ่ะ
บ้านเป็นนักวิ่งมาราธอนไง
นี่คูณร้อย
มันสี่คูณร้อยไปแล้วอ่ะแม่งมาแค่เงาเลยนะมาแค่พลังงานถึงก็มา
อุ้ย
แป๊บนึง
เดี๋ยวนี้เขาเอาไปรษณีย์มาแปะตรงฝาผนังแล้วเหรอ
มันไม่ใช่ไปรษณีย์มันเนี่ยใบเงินกู้กู้เงิน
เออ
เฮ้ย เล่นมุกแป๊ก
โหย
เสียใจอ่ะเล่นมุกแป๊ก
สิ ว่ามันแป้งตั้งแต่เริ่มแล้วแหละ She come every night
เขาบอกว่าเขาชอบเล่นซ่อนแอบตอนกลางคืนครับแต่กูไม่อยากจะเล่นกับมึง
รู้แล้ว เด็กหายเพราะมึงนี่เอง อะไรอ่ะ She love playing cheese and cheese อยากกินชีสเหรอ
ไม่ใช่เขาบอกว่าเขาชอบเล่นซ่อนแอบคุณรีบกดจนนะ
ส่งไว้ให้ เย็นก็กลัว เยลลี่เลลลี่ เยล
เยลลี่ลัลลี่
ลี่ และ
เขาบอกเขาเล่นซ่อนแอบได้ดีมากเหรอ
หลา
กดไปแล้วเจออะไรไหม
เล่นโป้ง
ซ่อนแอบ
โป้งหนึ่ง โป้งแล้วมันเป็นเลยไหม
มันเป็นมันเป็นเราต้องแอบเว้ย
แอบ
เฮ้ยเราต้องแอบ นี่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 
เราจะเอากล่องมาคลุมหัวทำไม โอ
อ้าว้ ก็พอกล่องปิดหน้ามันมองไม่เห็นใช่ไหมล่ะพอมองไม่เห็นมันก็โป้งเราไม่ได้อะ
ไม่ใช่ นี่มันในเกม
ในเกม
เออ
เฮ้ยเผื่อมันแบบทะลุจอออกมา
มันขำอ่ะ
นี้
ปล่อย
อืม เขาบอกเพลวิมีอะครับ
กูไม่อยากเล่นกับมึง
เล่นกับเขาในอยเถอะเมื่อกี้ก็สาโป้งเขาแล้วอะ
ไม่อยากเล่นกับมึง
กดหมี
เนี่ย
หมีเห็นหมีหนูไหม
เอ็มมีรู้ไหม เอ็มมีรู้ไหม
ไม่เห็นนะครับกดกระดาษกดหมี อืมกดนี่
เฮ้ย
อืม
กดเลยไม่กดแล้ว
อ้าว ดังนั้นอ่ะอย่าทิ้งผมคุณอย่าทิ้งผม
กดไงต่อ เฮ้ย
กดหน้าเบ๊
อีป้า
กูยิงขู่ กิ๊ดทำไมอ่ะ เนี่ยห้องนี้ เดี๋ยว โอ้โหทำไมมันมืดงี้วะ เปิดไฟ เปิดไฟเหรอ
เปิดไฟได้ไหมเนี่ย
เปิดไฟไฟ ไฟเหรอ
ลุกขึ้นสู้ดังไฟใจมันร้อนแรงดังไฟถ้าไม่สู้ก็คงต้องตายถ้าไม่สู้ก็คงต้องอาย
ดังไฟใจมันร้อนแรงดังไฟ ถ้าไม่สู้ก็คง ถ้าไม่สู้ก็คง
นั่นมันไฟพาราดอก
คนละไฟนะเราก็นึกว่าไฟเดียวกันเนี้ยหลงแบบ
โอ้โห
หลงรถไฟอยู่ตั้งนาน
อืม
ไม่
เป็นไรไหมเนี่ยถ้าจะต่อยพี่เนี่ย
ขอโทษครับเฮ้ยอะไรอะ
พอยสั้น
ยาพิษเหรอ ยาพิษยาพิษ
คำ
คำง่ายๆแต่ความหมายสุด
ง่ายๆแต่ความหมายสุดลึกล้ำคำง่ายๆที่เธอใช้ประจำซ้ำไปซ้ำ
ล้ำคำ ง่ายๆ ใช้ประจำซ้ำไปซ้ำมา
คนละยาพิษกันแล้ว
โอ้ย แม่งเหนื่อยร้องเพลงมากนะเนี่ย
โหเดี๋ยวส่ง
แม่งแต่ละมก
เดี๋ยวให้ไปเล่นซูเปอร์สตาร์เนี่ย
ซูเปอร์สตาร์
ยังไม่เลิกอีก
แล้วให้กดอะไรต่อวะ
โอ้ ย ด่านนี้เหรอ
คุณจำไว้นะครับ คุณจำไว้นะครับคุณจำไว้นะ
กระดาษเยอะขนาดนี้จะจำหมดอ่ะ
มันเยอะ <laughs> เห็นแผ่นเดียวเนี่ย
หนึ่งเก้าสี่เจ็ด
ไปกัน
เคาะประตูทำไม
เคาะหน้าต่างไม่ใช่เหรอมึงเหาะมาเคาะหน้าต่างฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวไปเปิดให้
อย่าเพิ่งดิ มันเคาะในเกมไม่ได้เคาะในความ
เขาเขามาเคาะประตู
ไฟมันเปิดยากมึงใช้หลอดประหยัดไฟเบอร์ห้าป่ะเนี่ย
ใช้เบอร์สี่
เบอร์สอง
เบอร์
ยาพิษ
ยาพอแล้วไม่เอาแล้วยาพิษอ่ะ
เด็ดเด็ดเด็ด
โหหลายยาพิษแล้วนะ
ปิดไฟ ถ้ากดเชือกย้ำๆมันจะมาไหม ย้ำ
พอเหอะ
ฉันอยากจะย้ำไม่ใช่
โอ้
ใช้ได้ไหมครับพี่น้อง
อื้อหือมาเป็นเคน ดู
มาเป็นรถไฟ
ดูดูทรงผมดิทรงผมอย่างเท่อะ
มาเป็นรถไฟ
ปิดหน้า รถไฟ รถรถไฟ
รถไฟ
อยากต่อยคนมากเลยนะตอนเนี้ย
รถไฟ ก็ดูดิมันมีรถไฟอยู่เนี่ยรถไฟอยู่ข้างยาพิษเลยเนี่ย ปิดไฟกัน
อุ๊ย
นี่มาวิมมาแวบอะไรเนี่ย
กุญแจ
อืม เขาบอกอะไรนะ
กระแจ
ประแจประแจ
ประจานห้อง safe room
ประ ประแจที่ใช้ไขรถอะเหรอ
อืม
ก็ถูก
แล้วมันกระ
นั่นมันนั่นมันก็ประแจ
เออ เออ เออแล้ว อะไรวะ
มุกนี้นะ อะไรกันนะ
น้องรีบรีบเล่นรีบไปชักช้า รีบไปปัดหน้าไปแล้ว
อ้าว บ้านเป็นนินจาเหรอวะฮะ มึงสไลด์หนอนลงหลุมเหรอ สไลด์หนอน
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวคุณอย่าคุณอย่ารีบ
กดมั่วแล้วตอนเนี้ย เห็นอะไรคลิกได้แม่งก็คลิกหมดอ่ะ
เห็นอะไรคลิกได้คลิกหมดเลย
อืม
เตะได้เตะหมดเฮ้ยอะไรอ่ะสิบสองยี่
อืม สองยี่สิบสี่
สิบสองยี่สี่หนึ่งเก้าสี่เจ็ดสิบสองยี่สี่หนึ่งเก้าสี่เจ็ดอ่ะสิบสองยี่สี่หนึ่งเก้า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 เลย
สองยี่สิบสี่หนึ่งเก้า ถึงกับเก้าเลย อะไรวะ
กูแค่ล้อลูกมึงแค่นี้มึงถึงก็เอาลูกคืนเลยเหรอ
โอ้ นี่ไงห้อง safe room safe room ตรงไหนวะกูเห็นแต่อ๋อมันตู้เซฟนี่หว่ามันไม่ใช่ safe room ใช่ไหม
Safe room
อืม safe เลย
เมื่อกี้อะไรนะ
ฮะสิบสองสิบสองยี่สิบสี่หนึ่งเก้าสี่
เลขมากไงสิบสองพอสิบสองสิบสี่มา
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ไอ้สอง
เลย
ไอ้สองอยู่ไหนสอง สอง สี่ สี่ ไม่เห็นมีอะไรเลย ก็เป็นหนึ่งเก้าสี่หนึ่งเก้าสี่เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่ง เออ
เออทำไมมันไม่โทรหาตำรวจแต่ทีแรกวะลุงรู้ไหมเนี่ยบ้านนี้ผีมันดุ
ลุงก็บอกไม่รู้ลูกลุงขายบะหมี่อยู่หน้าปากซอย
เอาลุงมาเล่นกับเราตอนไหนวะ
หนึ่งเก้าสี่เจ็ดสี่ สี่เจ็ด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 
เจ็ดเลย
ทำไมมันเป็นหนึ่งเก้าสี่แปด
เลยด้วยอะ อะไรกระดาษเหรอมีคนมายัดไปรษณีย์ใส่แถวเนี้ย
มันยัดในรูหนอนหรือไงอะ มันยัดทางไหนวะ
เอาอีกแล้วเหรอเดี๋ยวกูโยนปากกาไปให้มือนะกูหมั่นไส้
มันเป็นเทรนไงบอกแล้ว
รถไฟใช่ไหม
รถไฟ
ทำไมจอสั่น
จอสัน
เฮ้ย
จอสัน
เฮ้ยเฮ้ยแม่ง มึง
ทำไมจูออนมันออกมาจากตู้เซฟวะ มันต้องออกมาจากโทรทัศน์ไม่ใช่เหรอ
อืม
จูออน
เออจุหน้าขาวเลยนะเมื่อกี้
ก็ผีจูออนไง
ไฟ
มึงดูหนังผีวะเนี่ย
มึงจะ เปิดก็เปิดดิไฟมันจะกระพริบมือ
มือ มือ
มึงปิดประตูดีๆไม่เป็นเหรอฮะที่บ้านไม่เคร่งเรื่องมารยาทใช่ไหม
ก็พอดีที่บ้านไม่เคร่งเรื่องมารยาทนะนะ
สรุปเป็นญาติกับไอ้มือละ
ก็เออรอเหอะ
กดนั่นน่ะตู้เซฟมีมืออ่ะ
มือ
กดดิ
กดมือ
มือไม่ใช่มือนั้นหมายถึงตู้เซฟมันกดได้มันมีมือ
ตู้เซฟมีมือ โอ้โหตู้เซฟไหนวะกูยังไม่เห็นมือตู้เซฟเลย
อืม
อืม
ไฟดับ
ไฟดับ ที่บ้านไม่ได้จ่ายค่าไฟไง
ไป อุ้ย
นั่นไง
แม่งมา
กูยิงขู่แล้ว
เมื่อกี้มันยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลย
พี่อัดด้วย
นิ้วมันเหมือนคอนเน่เลยน่ากินอ่ะ
กินเลย
ไม่เอา
เอาไว้กินดิ
ไม่เอามันเปื้อนสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
กินไม่ชอบไม่ชอบกินสตรอเบอรี่ชอบกินช็อกโกแลต
สตรอเบอรี่ที่มือผี กูคลิกหลายครั้งนะมึงจะมาก็มา กูกรีดดังฟังไงล่ะ
ตาขาวตาขาว
เขาเป็นคนที่ขี้ขลาดนะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ The House สองนะครับ
ฝันร้ายแน่คืนนี้
นะอย่าเล่นคนเดียวเป็นหนักขาดนะเกมนี้มันต้องเล่นกันเป็นหมู่คณะแบบมากันยกซอยได้ก็ดีนะ แล้วสำหรับพวกเราก็เป็นนักแคสเกมมือใหม่ก็อย่าเพิ่งเอาป๊อปคอร์นปลากันก่อนนะ
ไม่ใช่โรงหนัง
เอาล่ะ <laughs> อ่ะสำหรับวันนี้ก็ Syo NeverDie นะฮะ
อาริกาโตมาตาเนะนะจ๊ะ
บ๊ายบายนะครับ ฉันอยากจะย้ำอีกสักครั้งให้เธอฟังฉันอีกสักครั้งแค่อยากจะย้ำอยากจะย้ำจนเธอนั้นมั่นใจ
จะย้ำอะไรนักหนาล่ะวู้
ไปก็ได้ <laughs> แม่ง ขู่กูจังเลยน้องกูปะเนี่ย